สวัสดีครับ ผมนาย Kanisorn P. พุทธรักษา เลขที่ เจ็ด ชั้นม หก ห้อง แปดสิบเอ็ด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศอินโดนีเซียครับ โครงสร้างทางสังคมและวัฒนธรรมของคนอินโดนีเซีย ประชากรอินโดนีเซียประกอบด้วยคนหลายเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ โดยแต่ละเชื้อชาติเนี่ยก็จะมีมรดกทางวัฒนธรรมของตัวเองครับ ภูมิศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซียจะมีลักษณะเป็นหมู่เกาะแยกกันมากมายนะครับ ประชากรติดต่อกันได้ยาก และทำให้ภูมิภาคแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะมีรูปแบบวัฒนธรรมของตัวเองครับ ชาวชนบทที่อาศัยอยู่ห่างไกลตัวเมืองก็จะยึดมั่นกับประเพณีดั้งเดิมครับ ส่วนกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองได้รับการศึกษาแบบตะวันตก และจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไปครับ โดยเราสามารถแบ่งกลุ่มชนตามขนบธรรมเนียมประเพณีได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆดังนี้ครับ กลุ่มแรกนะครับจะเป็นกลุ่มของคนที่อาศัยอยู่ในเกาะชวาและเกาะบาหลีนะครับ โดยผู้คนแถวนั้นเนี่ยจะยึดมั่นแนวทางของศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธเป็นหลักนะครับ มีวัฒนธรรมที่เน้นไปด้านของเรื่องคุณค่าของจิตใจและสังคมเป็นใหญ่นะครับ ก่อให้เกิดการพัฒนาของศิลปะมากมายครับ อย่างเช่นด้านของนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันตามหลักจริยธรรมและเคารพบุคคลตามฐานะของบุคคลลำนำครับ กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นกลุ่มคนทั่วไปครับที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่ตามบริเวณริมชายฝั่งของเกาะต่างๆนะครับดำรงชีวิตด้วยการประกอบอาชีพค้าขายนะครับ มีชีวิตทางวัฒนธรรมตามหลักของศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดนะครับ บางทีก็เป็นนักธุรกิจของสังคมอินโดนีเซียยุคใหม่ แล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความรู้ทางศาสนาและกฎหมายครับ ครับกลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มของชนเผ่าของประเทศอินโดนีเซียครับ เป็นกลุ่มที่มีความล้าหลังมากนะครับ อาศัยตามเทือกเขาในส่วนลึกของประเทศครับ ห่างความเจริญดำเนินชีวิตด้วยการล่าสัตว์และการเพาะปลูกครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียได้เข้าไปปรับวิถีชีวิตของชนกลุ่มนี้แล้ว ให้ยึดมั่นในหลักการของอินโดนีเซียเรียกว่าโกตองโรยองครับ เป็นการช่วยเหลืออาศัยกันในงานต่างๆ เช่นการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว การแต่งงาน การสร้างบ้าน ที่อยู่อาศัย และการใช้ที่ดินร่วมกันครับ การแต่งกายของคนอินโดนีเซียครับ การแต่งกายเนี่ยเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของคนอินโดนีเซียนับถือศาสนาอิสลาม การแต่งกายเนี่ยเลยจะโน้มน้าวไปทางประเพณีของศาสนาเป็นส่วนใหญ่ครับ ผู้ชายจะสวมเสื้อคอปิด แขนยาว สวมหมวกรูปกลมหรือหมวกหนีบนะครับ บางครั้งจะนุ่งโสร่งทับกางเกงประมาณครึ่งตัว ปล่อยให้เห็นขากางเกงครับ ในกรณีที่ต้องเข้าพิธีเนี่ยอาจจะมีการเหน็บกริชด้วย ปัจจุบันผู้ชายอินโดนีเซียส่วนใหญ่นิยมแต่งกายแบบสากล แต่ยังสวมหมวกแบบเดิมอยู่ครับ ผู้หญิงจะใช้ผ้าบาติกพันรอบตัว เวลานุ่งต้องให้ยาวกรอมเท้า สวมเสื้อเรียกว่าเคบาจา เป็นเสื้อที่รัดติดกับตัวแขนยาว แต่สำหรับผู้หญิงชาวเกาะสุมาตราเนี่ยนิยมสวมเสื้อหลวมลำตัวยาวเกือบถึงเข่า เรียกว่าบัจยูกรุงครับ และใช้ผ้าผ้าห่มพาดไหล่ข้างหนึ่งด้วย ใช้เครื่องประดับเช่นพลอยหรือดอกไม้ประดับศีรษะ สตรีที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะใช้ผ้าคลุมศีรษะครับ แต่ไม่ปิดหน้า ปัจจุบันนิยมแต่งกายแบบตะวันตกมากขึ้น การแต่งกายแบบดังกล่าวที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในพิธีสำคัญเท่านั้นครับ ด้านต่อมาจะเป็นด้านของศิลปะและวรรณคดีครับ ศิลปะการปั้นและการแกะสลักครับ ศิลปะการปั้นและการแกะสลักเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบธรรมชาติ โดยใช้ฝีมืออย่างแท้จริงครับ งานประดิษฐ์ต่างๆในรูปการแกะสลักไม้ แกะสลักวัตถุ โลหะ เครื่องปั้นดินเผา และงานแกะสลักหินในรูปแบบต่างๆเนี่ยจะเป็นศิลปกรรมฮินดูเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเคยเข้ามามีอิทธิพลในประเทศอินโดนีเซีย และนักแกะสลักที่มีชื่อเสียงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวบาหลีครับ สถาปัตยกรรมของอินโดนีเซียนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามสภาพของภูมิประเทศและอิทธิพลของศาสนาครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับประเทศต่างๆในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาคารบ้านเรือนของประชาชนโดยทั่วๆไปเนี่ยจะใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นอุปกรณ์ในการก่อสร้างครับ ส่วนเทวสถานบางแห่งอย่างเช่นบุโรพุโตที่มีชื่อเสียงมากในอินโดนีเซียนะครับได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมของศาสนาฮินดูเป็นส่วนใหญ่ครับ นาฏศิลป์ของประเทศอินโดนีเซียนะครับจะแบ่งได้หลักๆเป็นสองลักษณะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเคยถูกชาวฮอลันดาบังคับให้แบ่งอาณาจักรออกเป็นสองส่วนนะครับอาณาจักรสมากาตาและอาณาจักรยอกยาการ์ตาครับ โดยนาฏศิลป์แบบสมากาตาเนี่ยจะเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าแพรพาดบ่าท่วงทำนองของวงมโหรีนุ่มนวลราบเรียบนะครับ มีเส้นแบ่งจังหวะน้อย ส่วนนาฏศิลป์แบบยอกยาการ์ตานะครับจะเป็นการแต่งกายโดยใช้ผ้าแพรพันเอวครับท่วงทำนองของวงมโหรีเนี่ยจะมีเสียงไม่นุ่มนวลเพราะมีเส้นแบ่งจังหวะมากครับ ด้านศิลปะการแสดงครับ ศิลปะการแสดงของอินโดนีเซียเนี่ยหลักๆแบ่งได้เป็นละครและภาพยนตร์นะครับ โดยเค้าโครงเรื่องของละครที่นำมาแสดงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ครับ ซึ่งเป็นเทพนิยายในศาสนาฮินดู ตัวละครเนี่ยจะแต่งกายด้วยผ้าบาติก ไม่สวมเสื้อชั้นนอก และสีทาตัวเป็นสีต่างๆครับ นอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีการละเล่นอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าวาตังหรือที่บ้านเราเรียกกันว่าหนังตะลุงนั่นเองครับ ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ เค้าโครงเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนิยายเกี่ยวกับเรื่องสงครามในศาสนาฮินดูครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ผมขอจบการนำเสนอเรื่องของวัฒนธรรมอินโดนีเซียเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ